ค่ะต้าค่ะ สวัสดีค่ะซีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่channel Lasita zeeza ค่ะเย่ วันนี้เรามาอยู่กันในช่วง
ซีต้ารีวิว EP 4
นะคะ วันนี้ก็จะมารีวิว นี่เลยค่ะกุชชี่ บันหน้าน้องเป็ดนะคะ นี่แม่เราซื้อมาให้ ก่อนอื่นนะคะ ถ้าเกิดวิดีโอนี้ไม่ดียังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะ งั้นเดี๋ยวเราไปแกะกันเลยค่ะ
ไปเลย
เดี๋ยวเราจะให้ดูสกุชชี่ก่อนบีบด้วย
แกะง่ายมาก
นี่เอาออกมา
อุ้ยมีไอ้นี่ด้วยคอลลาเจนไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะให้ดูก่อน ให้ดูใกล้ๆก่อน โอเคเข้าขอดู ดึงออกยาก เอาอย่างนี้เลย โอ้โห นี่ค่ะ นี่นะคะใกล้ๆตำหนิจากโรงงาน นี่ตรงนี้ โอเคกีตาร์ลองบีบดู ให้กล้องดูด้วย slow ไหม เฮ้ย slow slow ปะ นี่ slow อยู่นิดหน่อย นี่ค่ะ กลิ่นดมนะคะ
ฮะ
slow มากเลย นี่ เราไม่รู้จักชื่อเรียกว่าอะไรดีอะ ลองบีบดู
บันเป็ดกัน
ชื่อบันเป็ดนะคะ นี่ สำหรับวันนี้ซีและต้าก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ซีด้วยนะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ บ๊ายบาย